ให้ว่าน้ำโอนี่ไงน้ำมันหอยใส่น้ำมันหอยไปก่อน เพื่อเข้ารส ใส่ไข่ลงไป อืม ล้างไว้ก่อน ผัดไข่ใส่หมูไปเลย
มันจะใส่เส้นได้ไหม
ใส่ไปหน่อยนึงแล้วก็เดี๋ยวปรุงก่อนปรุงให้มันเข้ารสตัวนี้ก่อน แล้วก็เอาเส้นลงมาผัดใส่หมูหน่อยเดียวนะแล้วก็ไปเทราดเลยคลุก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 เลย ผัดมาม่า <laughs> เขาเรียกว่าคลุกมาม่าครับทุกคน เดี๋ยวจะชิมดูยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะ
เออ
ใส่แค่ผง อือหือน้ำตา มาแล้ว <laughs>
อืมร้อยทุกอย่างจริงๆนะ
เขาชา
จ้อง ขาดไม่ได้จริง
โอ้โหทุกคน <laughs> ไม่ได้ตักเส้นนะครับ เมนู อาหารเด็กนักเรียน
ดอก
ต้องใช้สิใช่ ฮัลโหล
ตลาดไหน
แกสุดท้ายฉันจะผ่านบ้านแกเนี่ยมันไปไหน
มาดีเนี่ย มากินอาหารเด็กนักเรียน
ผัดมาม่า
โอ้โห บ้านมามา
อร่อยนะไม่ได้ชิม
กินหมด
ไม่ได้บุญนะ
กินหมดนี่ก็โรคไตถามหาแล้ว
ไม
เค็ม
จะไปจะไปหาไอเวไง
่
หาไอเวเสร็จก็
อร่อย มาปะล่ะ
ตอนเช้าวันตลาดเว้ยเขามีงานโคมไฟใช่ไหม ไปยังกุ้งแวะวัดตลอดทอดขามาวัดยัง
บอก ถ้าเที่ยววัดนี่ต้องเที่ยวนนท์ใช่ไหม
เออ เยอะมากเลยนะค่ะ เนี่ยแล้วฉันก็ไปไอ้นี่
เขามีแต่ไหว้พระเก้าวัดพี่น่าจะไหว้พระสิบยี่สิบวัดอะ
อือหือ อร่อยมาก
อร่อยมากเลยอร่อยมากเลย
อืม
แล้วพี่จองไม่ได้ไปหาพี่เอเหรอ
เมื่อวานอ้าวเมื่อวานคนเหรอ
ไลฟ์สด
มาแต่คนรักกันผมได้หมดเลย ไม่ต้องกลัว จะมาห้องน้ำเหรอ ที่เขาไปพูดมันเนี่ยแต่นี่เข้าน้ำใช่ไหม
เขาลืมประตูมาจากบ้านหรือเปล่า
ว่าไป
เออ
ไม่แล้วพี่จองไม่ได้ไปหาพี่เอ
เออทราบแล้วนะอ๋อไม่มั่นใจว่าจะสี่แต่ไป
ห้องน้ำก่อนก็ได้
โอเคไปแล้ว
พี่จีเลยที่กี้มันกินอยู่เลย
ถ่ายไปให้พี่จอมดูอย่าง
อืม
อืมบองบอง อืมขอถ่ายคลิปก่อน กลางแจบ